Mamma, här säger mig om åka med bussen.
อะไรนะ
Och åka bussen med Gud.
โอกาบุตเซน
Nej, inte nu.
แล้วไม่ไม่ตอนนี้เราไปตอนไหน อินเตอร์นูแล้วกินอะไรคะเนี่ย
Nej, inte pick.
ฮะ
Inte pick.
อะไรนะคะ พูดใหม่สิอะไรนะ พูดใหม่สิคะหนูพูดว่าอะไรนะ
Det är gubbar.
อืม มันหนูพูดว่าอะไรนะมันเป็นอะไรนะรสชาติมันเป็นแบบไหนคะ มันมันมันรสชาติมันเป็นแบบไหน
En till. Titt, titt.
Inte เผ็ดมันไม่เผ็ดใช่ไหมโอเคพูดทั้งไทยทั้งสเวน Inte เผ็ดมันไม่เผ็ด
Titta, det är inte pick.
อืม อืมเอาชิมดู
Mm.
อืม อันนี้อะไรคะเนี่ยเนื้อใช่ไหมคะ เนื้อจิ้มแจ่วใช่ไหมอืม อืมเนื้อจิ้มแจ่ว อร่อยไหมคะอืม
Jag har det.
โอเคกินเอง เอา Tomato กินไป กินเนื้ออย่าไปกินน้ำจิ้ม มันมีข้าวคั่วด้วย เร็ว โอ๊ยตื่นเต้นโอ๊ยตื่นเต้นมันมีข้าวคั่วด้วยใช่ไหม อ่ะก็กินเอาเนื้อจิ้มอย่าไปกินติดจิ้มจิ้ม เนื้อสิคะอ่ำอ่ำอ่ำตัวมอดก็ได้ ตัวมอดอ่ะจิ้มอร่อยดิ
Nej.
ทำแบบนี้จิ้ม อืมอ่ะ
Nej.
โอเค อืมอืมเอาเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะเช็ดให้กินเสร็จเดี๋ยวเช็ดให้อย่าอย่าทำมือเดี๋ยวมันโดนลูกกระตาอีกนะ อายืนตรงนี้มาเอาทิชชู่มาให้โอเค นะ มาทิชชู่มาให้แล้วหนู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 ก็ต้อง อาบน้ำด้วย
Nej.
กินไปเลยตัวมอดอ่ะมันจะได้ขี้ โอเคกินตัวมอดไปเลย
Jag vill nej, jag vill, jag vill lång tid, jag vill ha.
อ๋อโอเคยกวินล้างขี้เออ
Nej, jag kommer inte.
อืม
Åh nej.
อ่ะทำทำแค่อ่ะอืมอร่อยอืม เอาซ่อม ไม่เอาโอเค อืม อืม
Nej, kan jag.
อืม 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 กินทั้งดูตุนตุนโอ้ยเลี้ยงลูกนี่ เหมือนลิงเลยนะเด็กน้อยเนี่ย มันลิงมันข้างเลย ไม่นั่งอยู่กับที่มันไม่อร่อย ใช่ไหม โอเคกินเอง ต้มมอด ต้มมอดน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วน้องหนูนามีอะไรคะ มีข้าวคั่ว อืม น้ำตาลนิดนึงน้ำมะขามนิดนึง ซีอิ๊วขาว อร่อยเลยรับรองไม่ขี้เด็กไม่ขี้แตกขี้แตนค่ะกินได้มีข้าวคั่วด้วย อะลูกอ่ะ
ไปที่เรื่องมา
อืม
ลงจากแห่งเขา
อืมกินเอง ทำให้ลูกเขากิน เดี๋ยวมันจะกินเองพี่น้อง ปล่อยให้เขากินเองไปเลยอืมแก้วแก้ว แก้วแก้ว อร่อย ไม่กินเนื้อเหรอคะ ทำไมอ่ะ มันกินทั้งดูตุนตุน กินทั้งวันใช่ไหมแม่กับลูก <laughs> แม่กับลูกกินทั้งวันเหรอลูก
อืม
อืม น้องหนูนาเก่งโอ้ไปเมืองไทยหมามาพาน้องหนูนาไปกินอะไรคะนั่งตุ๊กตุ๊กไหมไม่กล้านั่งตุ๊กตุ๊กนั่งตุ๊กตุ๊กเลยเนาะ มีลุงลุงแท็กซี่เยอะแยะเลยที่กรุงเทพ บอกแม่หนูนามากรุงเทพมาเด้อจะพาให้นั่งรถฟรีวะ ทั้งแท็กซี่ทั้งตุ๊กตุ๊ก
อืม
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 นั่งถั่ว
อะไรนะ
ถั่ว
ถั่วไม่ใช่ถั่วค่ะข้าวคั่ว
ครับ
ข้าวคั่ว
อร่อยไข่คั่ว
อร่อยข้าวคั่ว <laughs>
เนี่ย
อร่อยข้าวคั่ว หนูไม่เอาเนื้อเหรอคะลูก กินเนื้อหน่อยเนื้อมันไม่ได้เคี้ยวอะไรมากมายเนี่ยมัน
อร่อย
เออกินเนื้อด้วยสิคะ
อร่อยไหมคั่ว
อร่อยข้าวคั่ว ข้าวคั่วอร่อยค่ะ ข้าวคั่วอร่อยเหรอคะลูก อืม น้องหนูนาชอบกินผักกินกินมะเขือเทศ
อร่อยไหมคั่ว
ข้าวคั่วค่ะลูกข้าวคั่ว
อร่อยข้าวคั่ว
เดี๋ยวข้าวคั่วอร่อยหอม อืมหอมข้าวคั่ว อืมหอมข้าวคั่ว อืม โอ้
อร่อยหอม
อืมหอมข้าวคั่ว อาหารอีสานแซ่บหลายเด้ออืม แล้วพูดที่อาหารอีสานแซ่บหลายเด้อ กินข้าวกี่โมงคะเนี่ยห้าโมงครึ่งห้าโมงสวีเดนครึ่ง ห้าโมงครึ่งก็ สี่ห้าทุ่มเมืองไทยเราเลย อืม
Kanta.
อืม อืม โอ้ยหนัก มันเฮียแล้วเนี่ยนะ
Jai.
อ่ะก็มามัดจิ้มให้หนูอ่ะ อืมเอาอีกอันชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ย อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ เอา หมดเลย อาบน้ำคุณนายเอาเอาเนื้อด้วยนี่กินเนื้อเปล่ามากินเนื้อต่อ มากินเนื้อต่อนี่ อ่ะอร่อย กินเนื้อด้วยไม่ใช่ไปกินแต่ไอ้จิ้มมันกินแล้วอืมอร่อย มาชิมให้ดูนี่มากินให้ดู อืมเจออืมเออ ทำซิปับ เอาพอแล้วกูจะไปเล่น
Nej.
อืม อร่อยทำบอกต่อไปนะสิอร่อยค่ะแก้วแก้ว แล้ว แก้วแก้ว อืมอร่อยค่ะแก้วแก้ว <laughs> แม่ลูก เลี้ยงลูกพี่น้องอยู่เมืองนอกเป็นสิแล้วนะ <laughs> เลี้ยงลูก สองคน อ่างเทียกันนั่งคิดแต่พี่น้องนั่งคิดอยู่ผู้เดียว มีลูกอยู่ผู้เดียวคือ ความคนไทย คนไทยที่ศาสนาพุทธก็ได้ก็คิดคิดเรื่อง คิดยันเจ้าของตายลูกกูจะอยู่กับผู้ใดคือพี่น้องฝรั่งมันบ่มาคิดกับเฮาเด้คนไทยเฮาคิด ไปเราเลยจ้ะ <laughs>